ตัวนี้ลูกค้า ซื้อมาคิดว่าน้ำจะแรงครับ แต่ไม่ใช่ครับ สองใบพัดจริงครับ แต่ได้น้ำน้อยครับ สองร้อยลิตรต่อนาที ครับ สวัสดีครับ ตู่เชียงใหม่ครับ วันนี้จะมาคุยเรื่องปั๊มน้ำครับ ยี่ห้อดีๆ ยี่ห้อดังๆ มีเยอะแยะครับ ราคาแพงๆ แต่เราจำเป็นต้องเลือกใช้ให้ถูก วิธีที่เราจะใช้จุดประสงค์ที่เราจะใช้นะฮะ ต้องเลือกใช้ อย่างเช่นตัวนี้นะฮะ เป็นปั๊ม ปั๊มยี่ห้ออารีโน่นะฮะ ตัวนี้เป็นสองใบพัด ทุกคนเห็นสองใบพัดนึกว่าน้ำมันจะแรงครับ แต่ไม่ใช่ครับ ตัวนี้เป็นปั๊มส่งสูงและส่งไกลได้น้ำน้อยครับ ไม่สามารถจะไปติดตั้งกับสปริงเกอร์ได้ครับ แต่สามารถดันขึ้นสูงได้ครับ ตัวนี้สเปคมันจริงๆ อัตราไหลของน้ำอยู่ที่ สองร้อย ลิตรต่อนาทีนะฮะ ดันส่งสูงได้สูงสุดได้แนวตั้งนะครับ สี่สิบ เมตรครับ แนวราบ สี่ร้อย เมตร แต่ได้น้ำน้อยครับ เนี่ยฮะ ถ้าเรามาติดสปริงเกอร์ มันก็จะไม่ได้อัตราน้ำที่จะดันสปริงเกอร์ครับ เนี่ยอย่างหรูเลยครับ ทุกคนคิดว่าจะอย่างตัวนี้ลูกค้า ซื้อมาคิดว่าน้ำจะแรงครับ แต่ไม่ใช่ครับ สองใบพัดจริงครับ แต่ได้น้ำน้อยครับ สองร้อย ลิตรต่อนาที เนี่ยตามสเปคที่มันบอก ตัวนี้ถ้าส่งสูง สี่สิบ เมตรนะครับ จะได้น้ำอยู่ที่ แปดสิบ ลิตรต่อนาที แต่ถ้าส่ง ยี่สิบสี่ เมตร จะได้น้ำอยู่ที่ สองร้อย ลิตรต่อนาที นะฮะ เหมาะสำหรับกับแท้งน้ำดันขึ้นสูงครับ นะฮะ ฝากไว้ด้วยครับเรื่องปั๊มน้ำ สวัสดีครับ ตู่เชียงใหม่ครับ